Yo what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะเราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย HONDA FORZA 300 ปี 2017 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะ Gen 1 เลย เป็นรถบ้านพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ คันนี้นะ สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมคอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะ ท่อก็เดิมมาให้นะครับผม ดอกยางนะครับ หน้าหลังมีไม่ให้พอใช้นะ ยังใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ ไม่ต้องห่วงนะใช้งานได้ยาวๆรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะของรถมือสองนะครับผม ไม่เคยชนหนักตัดต่อโครงใดๆเลยนะฮะ พร้อมขับนะครับคันนี้ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมเครื่องข้างเดิมนะครับ สวยๆใสๆเลยนะ มี rack กับกล่องหลังมาให้ด้วยนะครับผมรถบ้านพร้อมใช้งานสุดๆ พร้อมขับนะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าฮะ เลขไมล์นะอยู่ที่ 19,000 โลนะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อเดิมนะครับ นุ่มๆเลยเงียบๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ เครื่องข้างเดิมนะไม่ดังแน่นอนนะครับผม คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดจัดไฟแนนซ์จะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย